สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนมาเดอ้อมาไปเลาะตลาดน้ำาจนซุกช่วงนี้อยู่ที่เยอรมันใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วมื้อนี้จันซุกคือจะกินสิ้นจุม่มหอนหอนว่าสั้นก็นเลยมาเลาะตลาดซื้อเครื่องก็มีทั้งสิน้นมีทั้งพักมีสี่ซ้อมมาเดอ้อมาไปเลาะตลาดน้ำาจนซุกเดอ้อ น,นี่ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องพุนาปาดเครื่องลายแท้ลายว่าดนโดนได้ไปตลาดเธอหน่งพี่น้องพุนาปานซื้อไปขายนะจัดนักจัดเต็มมือแรงเสียจ,จุ่มกระค่กขินว่าสัง่งแกหนึ่งตัวอีย่างมาหลายอันนลายอย่างพี่น้องโบจักซีนโบจักปลามมกพักมีสีส้มพักของบ้านเท่านั้น มีกุ้งมีหอยมีซ้นหมูซีนง้วนมีลิ้นมีครบทุกอย่างพี่น้องเดี๋ยวมือแรงเอามาช่วดจ้าดน้ำกันเดี๋ยวมือแรงไม่สิ้นจุนแ่บ,แบกินน้ำกันด้วยพี่น้องนี่จะทุกคนมือนี้ก็จะมาอ่าจุม่มบัจักจุม่มบัจักดาดมีครบพี่น้องนี่ก็เป็นสิ้น มีทั้งซ้นหมูแล้วก็มีทั้งลิ้นลิ้นงัวนําแล้วก็จะมีพักมียาเนาะก็จะมีร่อนมีเต้าหู้เต้าหู้นี่แมนสาหรับจุม่มแล้วก็จะมีเฮดประเภทเฮดแล้วก็พักนี่เฮดทั้งจุม่มทั้งอันดาดน้ำมอดาดก็เตรียมมาเฮียพ้อยแล้วก็จะมีแก้วสุกี้มาได้พี่น้องป้องไป มาแซบแซน้ำกันด้จัดเต็มมือนี้หม้อห่อนได้ทีปาดเตปิดแต่แซบค่ะบโยนหิดลงไปใส่ผสมกันเลยครับ บุ้งหอมบัวใบสปีนาดสปีนาดใส่ลงไปต่างโอนี่ก็พักต่างโอใส่ลงไปเดี๋ยวร่อนก็ใส่น้ำดลางก็มีเต้าหัวน้ำทาบืดหนึ่งเดี๋ยวมาจวด ชุ่มเซโมงของเขาก็ได้ด้วยพี่น้องมาเด้อพี่น้องป้องไปก็าทายมาเใ,ใกล้มานะน้องป้ากินเต้แซบค่ะพี่น้องกินคนเดียวเด้ีนพี่น้องคุณสามีไปยกจอกทั้งใดบู o ยังวัวมา มาพี่น้องเพิงไปมาเซบแซบน้ำกันเด้อใส่เจวซุกี้ลงไปหวดลงไปเลยมีทั้งจุ่มทั้งาดามาเซบๆซบน้ำกกนยับความใกล้ Gracias. 嗯，小友、mm。Hmm.